โอ้ มึงคือเก่งแท้วะ สตาร์ทรถก็เป็น บาส กูไปนำแน่
บ่
เป็นหยัง
บ่พร้อมว่าเฮ็ดเป็น
เอา อย่าถิ่มทีมเวิร์ก
บ่ไกลเลย
บาส
ไปนำอีบัว
กูขอไปนำแน่
ไปเลยพุ้น
กูขอนั่งหลังได้บ่
ไปหาเล่นบักหญ้าอยู่หลังบ้าน
บ่ดื้อ บ่มึน บ่ซนนำ บ่โดด บ่หนี บ่หลุด
บ่ต้องไป
อ้าว ได้บ่บาส
ขอมือเลย ขอมือ
เอ้ย อีหลีบาส ให้มือได้เลย แต่ขอไปนำ กูบักห่านี่
ไหนไหน
กูบาส กูไปนำ ได้บ่ เบ่ง กูเห็นนี่ กูไปนำ กูบ่ดื้ออีหลี กูสินั่งอยู่ดีๆ เลย เป็นผู้โดยสารที่ดี
ไปหาเบิ่งแมวเลย
บ่เบิ่งบาส กูจะขี่รถ
โอ้ แมว แมว แมว
บาส กูจะขี่รถ
แมว แมวพุ้นน่ะ แมวอยู่พุ้นน่ะ
แมวพองบ่
พองมึงล่ะ
บาส กูจะขี่รถ รถคันนี้กูขี่มาแต่น้อยๆ แล้วมึงมายึดของกูน่ะ
เออ เฒ่าแล้วก็บ่ต้องขี่
กูขอนั่งหลังก็ได้ กูเบ่ง พ่อกูให้ไปนำ กูได้ไปนำ
ไปครับ กูบินรถ
เอาดับรถเฮ็ดหยังบาส
กูไปครับ
เอาคือจังซั่น เอา
บ่ไปครับ
เหลือกูกับอีปอบ อีตาทำเลย บาส
รถไปเองรถสู
มึงเฮ็ดจังซั่น
ไปรถ
กูอยากนั่งรถ บาส
ไปแม่
เอาบักนี้แม่ กูบ่ไปก็ได้ซั่น โดดลงซั่น บาส มึงเฮ็ดจังซี่กับกู
มึงบ่ไป กูสิไป
เออ เอา เอา เฮ็ดจังซั่นบัดนี้ เอาบักนี่บาปเด้นี่เนาะ ให้กูขึ้นๆ ลงๆ อยู่เบ่งเบิ่งนี่ มันสิไปสองคนกับอีกกลัวแล้ว มันบ่ถิ่ม มันสิถิ่มเฮานี่ล่ะ เนาะ มันคือจังซั่นเนาะ ที่รัก ผู้ใดที่รักมึง อ้าว โอ้ เว้าหยังก็ผิด บาส อัน ขอขี่รถนำได้บ่ครับ อันบาสครับ
หม่องมันเต็มแล้ว ข้างหน้ามันเต็ม
เต็มมีหยัง เบ่ง คุยให้กูดูน้องมึงแหม จะแม่นมึงมีน้องบ่เป็นตาเสียแตกคัก อ้วนก็อ้วน ขี้ถี่ก็ขี้ถี่
ไปเลยนะ
ไปนำสนิทก็บ่ได้
ไปเลยบักแขวว่อง
เออ แล้วอีนั่นมันคือได้ขึ้นเนาะ บาส กูนั่งแล้วกูขอร้องละบาส ขาล็อกขอร้อง อีหลี บาส กูขอไปนำได้บ่ มึงตั๋วกูว่าหั่น กูให้มือมึง มึงก็ตั๋วกู มึงเอามือไปเปยผม
ของแท้แล้ว ของแท้
อีหลีเด้อ บาส บักเบ่ง มึงเบิ่งดู
โอ้ ของจริงแล้ว ของจริงแล้ว
ทำลายจิตใจกู บาสนั่น บักบาส กูเริ่มสิสูนได้บัดนี้ คันกูสวบก็อย่าว่ากูสวบแล้วนี่ บักคุ้ย
ไปหาเบิ่งแมวพุ่นไป
บ่ แมวพอง บ่เบิ่ง
ผัวมึงเลย
ผัวมึงนั่นแหละ
ผัวมึง
ผัวมึงอะ
ไปเลยนะ มึงเถียงนะ
บ่ได้เถียง แต่กูอยากไปนำ
ไปเลย
เออ มึงจำไว้เลยบาส ต่อไปนี้เด้อ คันพ่อกูมาจากบ้าน พ่อกูซื้อขนมมา มึงบ่ต้องกินนำพ่อกูเลยบัดนี้
โอ้ สุกา
สุกาพองบ่
สุกา
กูซื้อข้าวเจ้า
สุกา ซื้อสุกา
เออ แบ่งคุยแน่นไว้ขี่รถ จั่งซั่นล่ะ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
เออ ดับรถเลย ลงมา คันกูบ่ได้ไป ผู้ใดก็บ่ต้องไป ลงมา
ซูก้ารอก่อน
ดับรถ พอแล้ว ดับรถ
โอ้ ซูก้าลูก
บ่ต้องมาแตะต้องตัวกู
ซูก้าน่ารักจังเลย
อย่ามาเอิ้นกูซูก้า กูบ่นับญาตินำมึง บักอ้วน
ซูก้า มานี่มา
บักฮู้ขี้
ขอมือหน่อยค่ะ ซูก้า
โอ้
รู้จักว่าได้สู้บักซูก้า
กูก็ใจอ่อนนำมันนี่แหละ บาส ให้กูไปนำอีหลีได้ บาส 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 กูขอร้องแล้ว กูขอไปนำจ้า
ซูก้าน่ารักจังเลย
ซูก้าหยัง กูชื่อข้าวจ้าว อย่าเอิ้นชื่อเก่านะ ว่ามันแสลง
ซูก้าจ๋า
ซูก้าเพิง บาสลง